ทำไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ ขั้นแรกนะคะเพิ่งใส่นมช็อกโกแลตนะคะ ลงในอ่างผสมค่ะ นมเพิ่งใช้เย็นๆจากตู้เย็นเลยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ จากนั้นนะคะคนให้น้ำตาลทรายและเกลือละลายดีค่ะ จากนั้นมันใส่ยีสต์นะคะ ใครที่ไม่มั่นใจว่ายีสต์ทำงานดีไหมนะคะ ให้รอยีสต์ขึ้นฟูก่อนเล็กน้อยนะคะ แต่เปิ้ลมั่นใจว่ายีสต์เปิ้ลทำงานดีนะคะ เปิ้ลก็จะทำขั้นตอนต่อไปได้เลยนะคะ ไข่ไก่1ฟองค่ะ เนยถั่วค่ะ เนยถั่วให้ชิมก่อนนะคะ เนยถั่วบางคน มีรสหวานอยู่แล้วนะคะ ก็ให้ลดน้ำตาลลงได้นะคะ ถ้าเนยถั่วใครออกเค็มนำนะคะ ให้ลดเกลือนะคะ นะเดี๋ยวจะทานไม่ได้นะ ชิมเนยถั่วก่อนนะคะ ว่ารสชาติไปทางไหนนะคะ นะเนยถั่วบางคนหวานลดน้ำตาลได้ เนยถั่วบางคนออก เค็มๆก็ ลดเกลือได้นะคะ สูตรนี้เราไม่ใส่ไขมันนะคะ เราใช้ไขมันจากเนยถั่วนะคะ ใครจะใช้เนยถั่ว อัลมอนด์ได้ เนยถั่วลิสงได้ เนยถั่วฮาเซลนัทได้นะคะ พยายามบี้ตรงที่เป็นก้อนๆด้วยนะคะ จากนั้นผงโกโก้ค่ะ เมื่อผงโกโก้ไม่เป็นเม็ดแล้วก็เนยถั่วไม่เป็นเม็ดแล้วนะคะ เดี๋ยวใส่ แป้งค่ะ แป้งทำขนมปังค่ะ คนให้หมดผงแป้งค่ะ นี่นะคะ แป้งค่อนข้างแฉะนะคะ คนจนหมดผงแป้งแล้วคนจนเนียนนะคะ อาจจะคนยากหน่อยนะคะ เพราะว่าเนยถั่วเขาหนักนะคะ นะถ้าใครนวดใช้วิธีฟาดเอานะคะ ถ้าใครนวดมือ นะ ให้จับแป้งยกรวบเป็นก้อนแล้วยกฟาดยกฟาดนะคะ นะจะหายแฉะง่ายแล้วก็จะเนียนง่ายนะคะ ถ้าใครนวดเครื่องก็นวดจนจบโปรแกรมค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องฟิล์มมากนะคะ แค่โดเข้ากันพอค่ะ จากที่เห็นว่าแฉะนะคะเนี่ยเปิ้ลนวดไปเรื่อยๆนะคะเปิ้ลใจแข็งนะ ต้องใจแข็งนะอย่าเพิ่งเติมแป้งนะคะแล้วเดี๋ยวเขาจะเนียนเองนะคะนวดก่อนนะคะ นะ นี่เปิ้ลก็ นวดไปจนเขาเนียนดีแล้วนะคะรู้สึกว่าโดนหนัก หนักดีแล้วนะคะ เปิ้ลนวดไปกวาดขอบไปนะคะเพราะว่าโดหนักมาก นะคะ เนี่ย นวดแล้วก็กวาดมาด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะให้ขึ้นเป็นเท่าตัว โดค่อนข้างหนักนะคะเพราะว่าเนยถั่วเขาหนักนะคะ ไม่เบาเหมือนขนมปังทั่วไปนะคะโดค่อนข้างหนัก เดี๋ยวเราลวกให้เป็นก้อนนะคะพักแป้งค่ะ นี่นะคะเขา ค่อนข้างไขมันเยอะ เทน้ำมันลงบนโถเล็กน้อยค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชา ยก เนี่ยพอหนักแล้วก็จะเหนียวเหนียวนะคะ ทาค่ะ เราก็ทาที่แป้งเนี่ยเขาติดมือ นี่นะคะแป้งที่นวดได้ที่เนี่ยเขาจะประมาณนี้นะคะไม่หล่นนะ เขาจะยืดหยุ่นดีนะคะ จากนั้นพักแป้งค่ะ พักแป้ง 40-90 นาทีขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านนะคะ พักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาออกมาขึ้นรูปนะคะ ไล่ก๊าซนะคะเดี๋ยวจะชั่ง ถาด 7x7 นะคะ ก้อนละประมาณ61กรัมนะคะ9ก้อน ใครจะขึ้นรูปในโลฟก็ได้นะคะเป็นพิมพ์450กรัมนะคะ ทั้งหมด9ก้อนนะคะเดี๋ยว มันจะคลึงกลมแล้วพักในพิมพ์เลยนะคะ ไล่ลมให้หมดนะคะ นี่นะคะเราก็วางเรียงลง ในพิมพ์นะคะ9ก้อนนะคะ นะคะ เมื่อขึ้นรูปเสร็จแล้วนะคะคลุมผ้าหรือหาพลาสติกคลุมนะคะ พักเอาไว้ให้เขาขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ให้ฟูเสมอพิมพ์เลยนะคะ ก็อาจจะขึ้นช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาหนักเนยถั่วนะคะ เนยถั่วค่อนข้างหนักนะคะ พักแป้งค่ะ ตอนนี้ขนมปังก็ขึ้นมาดีเรียบร้อยแล้วนะคะเปิ้ลวอร์มเตาเอาไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ก่อนอบนะคะ ทาหน้าด้วยนมค่ะ บางๆค่ะ เมื่อทานมเรียบร้อยแล้วนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ สุกออกมาแล้วนะคะ ฟูมากๆเลยนะคะเปิ้ลจะทา ด้านบนด้วยเนยละลายนะคะ ให้เขาเงาสวย จากนั้นนะเดี๋ยวเปิ้ลจะยกออกจากพิมพ์ทันทีนะคะ โอเค เดี๋ยวเรารอขนมปังเย็นสนิทแล้วมาดูเนื้อด้านในกันค่ะ นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ